Yeah, it's ladies and gentlemen, it's El Building Corner. Yes, come on, be fine, it's my yo show. Darkness is coming มันได้เวลาที่ต้องตะโกน Devil บอก come back magic to kill the curse ก็ไม่มีวันล้างมันได้ต่อให้เดินจนเรี่ยวแรงหมดฤทธิ์ความเชื่อที่ไม่มีวันหมดหวัง So long time butterfly ซับแมงอิงฟิลไมวีมันผ่านไปเมื่อกี้ทุกวินาทีอัพอิสฮูซีแผงลอตเตอรี่มันมีเป็นแสนไม่มีหรอกแผงทำงานเก็บตังค์ได้วันละเล็กกูยังดีใจยิ่งกว่าได้จับเงินแสนไม่เคยเข้าใจหรอกอ่ามาตรการหรือบรรทัดฐานที่คนบางคนมันบอกว่าต้องตรงสำเนียงมันช่างน่าสงสารเพราะบางเวลาไม่มีปัญญาโหยหาความรักที่ไร้ราคาอากาหิมองสีไม่ไม่เข้าใจหรอกความจริงอัสโนฮูอิสแคนชายมัตฟักนารูไม่ใช่เรื่องสมมติซับคุดเบบี้อุดนักรังปัจชังเมืองในทางนั้นเชื่อแล้วก็ทำรักแล้วจึงได้ทำถึงแม้ใครจะไม่เห็นแต่ฉันก็ยังเชื่อในสิ่งที่ฉันทำเพราะฉันรักในสิ่งที่ฉันฝันเย่เดินทางคนเดียวไม่มีใครเลี้ยวไม่มีใครสนจะกี่ปีมันก็แค่เวลาตามยุคสมัยวิถีชีวิตมันแตกต่างกันคนเราทำอะไรใครจะมองว่าดีออฟฟิลไลท์มีโซแคสสบายผู้สาวสนไอสีว่าคนอาสเบกอยู่เรือกุยกโบมีไฟและบอกตัวเองว่ามอเป็นยังอิสโดมาไฟ yeah Darkness is coming มันได้เวลาที่ต้องตะโกน Devil บอก come back Magic to kill the curse ก็ไม่มีวันล้างมันได้ต่อให้เดินจนเรี่ยวแรงหมดฤทธิ์ความเชื่อที่ไม่มีวันหมดหวัง So long time butterfly เทิร์ฟสมาเทิร์ฟโพลีเทิร์ฟโพลีเทิร์ฟก็แค่คำเพลงในเวลาว่างมันมีคำคำหนึ่งมันมาเดินมันในที่ว่างไม่มีข้ออ้างสำคัญประการอะไรไม่ว่ายังไงมันก็ไม่สายเข้าจะทำในสิ่งที่ฝันเชื่อในตัวเองทำนองเพลงมันออกมาเองไม่ว่ายังไงไม่ใช่ว่าเฟกต้นคุณก็มีเท่านี้ทำได้ก็จะมีใครพูดยังไงฉันไม่สนใจก็ยินเสียงควันเพลงมันออกจากความมืดมันรู้สึกว่ามีไฟไม่ว่าเมื่อไหร่มันมาจากไหนว่ารู้ได้ยังไงฉันบ้าไปแล้วใช่ไหมเอสเบกยูคอเบกยูมาไฟไม่เบกยูไฟหรือว่ามันมาจากโลกอนาคตหรือว่ามันมาจากอดีตหรือว่ามันมาจากที่ไหนมันคือเจตนารมณ์ของฉันในการพร่ำเพ้อพรรณนารักพรรณนาฝันที่ไม่มีจุดหมายจะไปถึงวันตายแต่ก็ไม่ไร้ความหมาย I heart never die จริงก็สบายใครอยากรู้เข้ามาลองเข้ามาเจอใครจะเข้าใจในสิ่งที่ฉันอยากเป็นสิ่งที่เธอนั้นทำฉันก็คงจะเห็นถ้าไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรถ้าไม่เข้าใจก็ไม่เตือนตัวเองไว้ว่าจะก้าวต่อไปซูเปอร์ไฟ what you say Chielo Darkness is coming มันได้เวลาที่ต้องตะโกน Devil บอก come back Magic go kill the curse ก็ไม่มีวันล้างมันได้ต่อให้เดินจนเรี่ยวแรงหมดฤทธิ์ความเชื่อที่ไม่มีวันหมดหวัง So long time butterfly Darkness is coming มันได้เวลาที่ต้องตะโกน Devil บอก come back Magic go kill the curse ก็ไม่มีวันล้างมันได้ต่อให้เดินจนเรี่ยวแรงหมดฤทธิ์ความเชื่อที่ไม่มีวันหมดหวัง So long time butterfly จงรู้เอาไว้